คนใจใหญ่จริง นะฮะ <laughs> หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน ก็ยังเหมือนเดิมนะให้ทำอะไรก็ทำ อย่างน้อยก็เลิกคุยแล้วแป๊บหนึ่ง รู้ว่านานๆเจอพวกเขาทีหนึ่งก็ไม่ต้องคุยฟังลูกชายร้องเพลงอะไรบ้าง ทองหล่นทองทองทอง วันนี้ไม่มีหน้าใหม่ๆนะฮะหน้าหน้าหน้าเดิมอะ เดี๋ยวมาทุบคอย่นเลยเมื่อกี้ยังเพิ่งจะเข้าไปเซ็นรูปเลย นะ แล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ทักทายนะไหนฮะยกยกยกมือหน่อยฮะ โอเคอันนี้ไม่เคยเห็นนะ นะฮะ อ๋อ แกคุณครูนี่เอง เมื่อคราวแล้วเขาจ้างผมไปร้องเพลงโรงเรียนเขา เขาก็ happy กันไป นะฮะ ธรรมดาจะไล่ตามลวนลามผมมาห้าปี รอบนี้ให้ผมเข้าไปโดนลวนลามในโรงเรียนเขา เละวันนั้นเละ มีไหมฮะมีไหมฮะ มีไหมฮะ อ๋อโอ้ยแฟนคลับผู้ชาย คุณพี่ก็ไม่เคยเห็นอันนั้นคือมากันอยู่บ่อยๆใช่ไหมฮะ อันนี้โดนบังคับมาป่ะฮะหรือว่า เปล่านะฮะ อ๋อสาวๆเพิ่งเดินเข้ามาเมื่อกี้นะ นี่ลูกเต่าเราใครใส่เสื้อเหมือนกันหมดเลยฮะนี่นี่คือ เป็นทีมจากไหนฮะ อ๋อกรมศิลป์ ทำไมไม่คุ้นหน้า เป็น เป็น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 ลูกๆของรุ่นแรกที่มาด้วย พวกนั้นมีลูกมีเมียหมดแล้วป่ะหรือว่า ฮะ สวัสดีฮะหน้าตาคุ้นเคยกันอยู่นะฮะสวัสดีฮะ โอ้ย ฐานไฟเก่า ไปไปไป อันนั้นเก่ากว่า อันนี้ฐานฐานก้อนนี้ได้ที่กรุงเทพ ก้อนนู้นไปได้ที่อเมริกา เขินยังไงไม่รู้ ร้องเพลงดีกว่า เดี๋ยวคุยไปเรื่อยๆแล้วกันนะอ่ะมาพี่ขึ้นมาแล้วกันนะ ฮะ Band of Fame มักสร้างความตื่นเต้นให้เสมอ นาดี ยังยัง คือไม่เมื่อคราวที่แล้วมีอุบัติเหตุนิดนึงตอนตอนนัดซ้อมกันแล้วเข้าใจผิดเวอร์ชันกัน นัด Band of Fame มักจะทำอะไรให้ผมประทับใจเสมอ ไม่เป็นไรฮะเราเน้นสดกัน ขออีกที